สวัสดีครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกนะครับ วันนี้ผมเอา หลวงพ่อ พระอาจารย์สิ ต้องเรียกพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะครับนี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ครับผมไม่เหมาพระบ้านมานะครับแล้วก็มาใส่กรอบนะครับนี่ครับ มาใส่กรอบสวยๆเลยครับ พระก็สวยครับ พระสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ก็เอามาใส่กรอบ ไปเหมาบ้านเพื่อนมาครับเขามีเป็นร้อยองค์แล้วเดี๋ยว ที่เหลือว่าเดี๋ยวจะไปดูอีกครับ นี่เขาปล่อยมาแค่ ได้มา40-50 องค์ครับ ก็มี อาจารย์ฟั่น มีมา4 องค์ครับแล้วก็มีอย่างอื่นมาอีกหลายองค์ครับ ก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆกันครับ ก็ จะมาปล่อยนะครับ ก็องค์ละ900ครับ เนี่ยสวยๆเลยครับ ก็คิดองค์ละ900 บาทรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครสนใจนะครับองค์ไหนนะครับให้ดูครับที่ละองค์นะครับ อันนี้เนื้อปากก้านะครับนี่ สวยครับองค์นี้นี่เนื้อปากก้านะครับ พระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับ07นะครับ ด้านหลังนะครับพ.ศ. 2507นะครับ เนื้อสวยครับ สีลุ้งเงาวุบวับเลย พระอาจารย์ฟั่น เนื้อปากก้านะครับ เลี่ยมกรอบ แบบโบราณนะครับลงยาเนี่ย ครับ กรอบก็สวยแฝนขึ้นคอได้เลยนะครับ นะครับ900 บาทรวมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงรมดำครับนี่ อันนี้ก็สวยครับนี่สวยครับ เป็นบล็อกเดียวกันบล็อกเดียวกันหมด ขายราคาเดียวกันหมดเลยครับ900 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ นี่ด้านหลังนะครับ2507นะครับ นี่ครับทองอัปปะก้าทอง เป็นเนื้อทองไมคอนนะครับ ทองไมคอนไม่ลอกไม่ดำนะครับ นี่มันทองไมคอนเนี่ยคือเขาจะเอา เศษทองแท้ปนกับ ทองเหลืองนะครับ จะออกมาอย่างนี้ครับ ก็ไปเลี่ยมใส่แล้วก็สวยครับ ทองแดงรมดำนะครับมี2 องค์ครับทองแดงรมดำอันนี้ทองแดงครับนี่ นี่ครับอันนี้ก็สวยครับ ขอบเลี่ยมเหมือนกันเลยครับ สวยครับพระสวยทุกองค์เลยนะครับมี4องค์แล้วก็มีเนื้อเงินครับนี่เนื้อเงิน นี่เงินอันนี้จะเลี่ยมกรอบโบราณเลยครับ นี่กรอบเก่าแบบโบราณนะครับเนื้อสวยครับดูเนื้อครับ พระอาจารย์ฟั่นนะครับ ปี2507เหมือนกันครับ ปีเดียวกันหมดทุกองค์นะครับ รุ่นเดียวกันครับ นี่ครับ กรอบแบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ใครชอบแบบไหนก็โทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ จะซื้อทีละองค์หรือว่า จะเหมาหมดก็ได้ครับหรือจะซื้อ2องค์ก็ได้ครับอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ องค์ละ900เองครับไม่แพงครับเก็บเงินปลายทาง900นี่รวมส่งแล้วนะครับ หรือจะชอบเนื้อนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็สวยดีนะครับนี่ สวยนะครับ พระอาจารย์ฟั่น อาจารโลนะครับ นี่ครับ เนื้อปากก้าสวยครับ
เออโทรมา
ขอบก็สวยครับ ขอบเลี่ยม
นะมองอยู่ มองอยู่
ขึ้นคอได้เลยนะครับ
เอา
นี่ครับ
อ่ะ
ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับพี่ๆน้องๆครับเพื่อนๆครับ
เนี่ย
นี่โทรได้เลยนะครับ
เออ
นี่ครับ
พวกนี้อาจจะเอาแก่ๆอย่าเอามาเดี๋ยวมันฝ่อ
0817816577 นะครับเพื่อนๆครับ
เสื้อยืดมาด้วยนะเพราะว่าในเก๊ะ มันอัดปากเก๊เลยเอาเสื้อมาเก๊มันถอดหมดอะ
0817816577 นะครับ นี่ครับ ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ องค์ละ900 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับเพื่อนๆครับ
แล้วในถุงอ่ะในถุง อันนั้นอ่ะมันเป็นเหมือนปลวกอะไรมันกินอยู่
ถ้าใครสนใจก็
มันเหม็นแล้วในเก๊ะ
ใครชอบนะครับใครชอบพระอาจารย์ฟั่นนะครับ
ในเก๊ะฝนมันตกใช่ไหม
โทรได้เลยครับได้ตลอดครับโทรได้ตลอด
แล้วมันสาดแล้วมันหยดหยดหยดในรางอ่ะมันหยดใส่ไปไง
นี่
เออมันเหม็นไงเจ๊ก็เลยลื้อมา
สวยๆครับ 4องค์ครับ
ลื้อมาทิ้งมาหมดไปแล้ว ทิ้งเออมันเหม็น
เพื่อนๆชอบองค์ไหนก็ได้ครับเหมาหมดก็ได้ครับหรือจะเอา2องค์ก็ได้ครับองค์เดียวก็ได้กันนะครับ
เอามาใหม่ บอกไว้ก่อน
แล้วแต่ท่านชอบนะครับ
เออเอาอ่อนอ่อนอ่อนนะ
หรือเอาอย่างละองค์ก็ได้ครับนี่
เออหนูได้
มีเนื้อเงินกับเนื้ออัปปาก้านะครับ เนื้อเงินเนื้อปากก้าเนื้อทองแดง
พรุ่งนี้ตอนเย็นมานั่งรถมา
ทองแดงลมดำทองแดง
เออเช้าๆเจ๊ไว้ให้
นี่ครับ
เออไปเอาประมาณเที่ยงๆบ่ายๆก็กลับแล้ว
ลองดูนะครับชอบองค์ไหนมั่ง
นั่งรถมา
ฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับว่า
ขี่รถไปรับไม่ไหวแล้ว
กดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ผมจะขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ
ยังเดินกับข้าวที่ไข่ดำกินเองกันนะ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ
เดินเหมือนคนเมาเหล้าอ่ะ
นี่ครับ สวยๆครับ ครับดูใหม่ครับทีละองค์เลยครับสวยๆเลยครับ
รุ่นเป็นอะไร อืม
พระสวย พระสวยครับกรอบก็สวยครับ
เออแข็งแรง
นี่ครับ
เออหมาน่ารักอ่ะ
ปากก้าก็สวยครับ
อืม
เนื้อเงินครับเนื้อเงินสวย
มาก็อยู่ก็แหละอ้วนหน่อยก็แหละ
นะครับ
ช่วยเจ๊ทำอะไรอะไร ตั้นไม่เป็นไรแล้วมั้งโรงเรียนอ่ะ เออ แล้วทำไง
สวยนะครับนี่ไฟมันส่งกระท้อนไฟหน่อย แสงไฟมันสะท้อน อันนี้ทองแดงรมดำครับนี่สวยเลยครับ
โอ้วันอาทิตย์ต้องกลับแล้วเลย
ครับ
อืม กลับเลย
นี่ก็ได้นะครับ
รถมันเยอะ
ชอบองค์ไหนก็ โทรได้เลยนะครับ
ตอนนี้รถมันเยอะแล้ว ตอนนี้มันรถมันเยอะกว่าเดิมอีก
นี่ครับสวยๆเลยครับ
นั่งรถมา
ฝากเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับจะขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ
มาก็กลับ กลับแล้ววันอังคารนี่แหละอยู่ที่วันหนึ่ง
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
บ้านเจ๊
ผมก็จะมีคลิปใหม่ๆมาให้เรื่อยนะครับพระมีหลายองค์ครับ
ไปแล้ว ไม่เป็นไรแล้วมั้ง
ยังอยู่หลายองค์เดี๋ยวผมจะเอามาลงครับเพราะว่าผมเหมามาหลายองค์ครับ
เขาไล่เออไล่พระเอง
เหมา
ที่ไปรับโทรศัพท์
เป็นบ้านเพื่อนกันนะครับเพื่อน
ที่ว่ามัน ไม่ค่อยสบาย
เขามีหลายองค์เขาก็ร้อนเงินเขาก็ เรียกผมไปดูครับ ผมก็ไม่เหมามาพระก็ไม่ได้มาสภาพนี้นะครับ ผมมาเลี่ยมอีกทีนะครับใส่กรอบให้มันสวยครับ
กระเดาเหรอ
ถ้ามาแล้วผมก็จะเอามาใส่กรอบสวยๆครับ อย่างนี้ก็จะไปทำ
เออต้องไปซื้อไหนอ่ะ
ที่ร้านทองนะครับเนี่ย ใส่กรอบที่ร้านทองครับ
เออ
แบบนี้ก็จะไปใส่กรอบที่ร้านเลี่ยมธรรมดานี่
มีร้าน
จะสวยดีนะครับ
ร้านบ้านเรา ร้านตรงคลองเชิงก็มี
กรอบโบราณก็สวยครับเหรียญเงินครับกรอบโบราณนะครับ
มีเยอะแยะไป สั่ง ขับรถไปซื้อ
เพื่อนๆคนไหนชอบก็โทรมานะครับ
เออ
นี่ครับ ว่าเดี๋ยว2 วันก็จะไปดูสัก เขาให้ไปดูครับ
เออ อืม
อายุเขามากแล้วครับเขาก็คนแก่ครับให้ไปดูเดี๋ยวผมจะ ไปดูไม่ชุดนะครับจะมี กดติดตามไว้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีชุดใหม่ๆขึ้นมามีพระใหม่ๆมา
อ๋อน้ำหวานอะไร
ก็จะไปคัดพระหน่อยนะครับเพราะว่า
มีมะพร้าว
มาแบ่งปันให้เพื่อนๆกันครับ
มีมะพร้าวใช่ไหม
สวยนะครับ
เอามะพร้าวออกเอามาสองก้อนก็ได้เจ๊ก้อนหนึ่ง
สนใจก็โทรได้เลยนะครับ นี่
เออ นั่งรถมาตอนเย็นนะ เออ
พอดีก็ร้อนเงินผมก็เลยไป
เสื้อผ้าอย่าลืม
เหมาเข้ามาชุดหนึ่งยังเหลืออีก หลายองค์ครับเหลืออีกหลายองค์เหลืออีก100 กว่าองค์นึงไงเนี่ยผมจะ เอามาทีละ50 องค์ครับ เอามาเยอะแล้วไม่ไหวครับเยอะไป ก็ไปคัดมาก่อนครับ สนใจก็โทรเลยครับ 0817816577 นะครับเพื่อนๆครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณครับ